สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอควีนพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หมอควีนนะคะนำข่าวดีนะคะกับ ชาว 12 ราศีมีราศีที่โดดเด่นมากในช่วงเดือนธันวาที่จะมีโชคลาภได้จับ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีโอกาสพลิกเป็นเศรษฐีได้นะคะ มีราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีกันย์ ราศีตุลและราศีธนูค่ะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีกันย์ ราศีตุลและราศีธนูค่ะ ช่วงดวงชะตาดวงดาวของ 5 ราศีนี้นะคะ เป็นดวงดาวที่โดดเด่นมากนะคะ เรียกว่าฟ้าประทานโชคให้นะคะ บุญกุศลหนุนนำนะ แล้วก็จะเกิดเรื่องราวมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์ เรียกว่า ทำดีที่คุณเคยใช้คำพูดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำดีแล้วได้ดีนะ บุญกุศลจะน้อมนำส่งผลมายังคุณ ในเดือนธันวาคมนี้ คุณจะมีลาภลอยก้อนโต โชคลาภก้อนใหญ่ นะ เรามาดูกัน เดี๋ยวพี่หมอควีนจะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ ราศีของคุณนะคะ แต่นะคะ พี่หมอควีนบอกได้เลยว่า วันเกิดที่โดดเด่นของราศีของคุณที่มีเกณฑ์จับโชคลาภเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นวันนี้นะ วันอังคารค่ะนะ วันพฤหัสค่ะ วันศุกร์และวันอาทิตย์นะ จะโดดเด่นมากกว่าวันอื่น ดังนั้นคุณเช็คราศีของคุณเอง ถ้าคุณเกิดในราศีนี้และวันนี้เนี่ยนะคะ มีเกณฑ์และเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ 80-100% เลยทีเดียวที่จะได้จับโชคลาภก้อนใหญ่ โชคลาภนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะมาแค่จากลอตเตอรี่ หรือถูกหวยเบอร์อย่างเดียวนะ โชคลาภนี้อาจจะได้จากการขายของปังนะคะ แบบขายสินค้าของคุณแบบออกรถใหญ่หรือ ลูกหนี้เอาโชคเอาเงินที่เคยหยิบยืมคุณไปในแบบเงินก้อนโตก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือโชคลาภนะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ หรือคุณอาจจะได้แบบ เงินพิเศษฟลุกๆเงินจากแบบผู้ใหญ่เสน่หาคุณ หรือแม้กระทั่งแฟนซื้อของเซอร์ไพรส์ให้คุณจึงเป็นของชิ้นใหญ่ นะคะ ตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปเนี่ยนะคะ หรือหลักหลายๆหมื่นก็ถือว่าเป็นโชคลาภได้นะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ให้คุณนับรวมไปเลย หรือคนที่ชอบเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์อยู่ที่ 60-80% นะคะ อยู่ที่บุญกุศลและวาสนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเลยขึ้นอยู่กับบุญกุศลของเรานะคิดดีพูดดีทำดีค่ะแล้วจงเสาะแสวงหาโอกาสเพื่อจะสร้างนะคะเรามาดูกันว่าราศีของแต่ละราศีเนี่ยนะคะโชคลาภเนี่ยเรื่องราวโชคลาภเนี่ยจะมายังไง พี่หมอควีนให้ราศีกุมก่อนนะราศีกุมแน่นอนค่ะ โชคลาภก้อนโตเลยนะคะราศีกุมโดดเด่นมากโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ทรัพย์สมบัตินะมีเงินมีทองมีโชคใหญ่ในช่วงธันวาแน่นอนนะคะหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานแล้วเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควรนะคุณต้องแบบเขาเรียกว่าพลัดถิ่นฐานนะบ้านเกิดคุณต้องเดินทางไปทำมาหากินที่ไกลๆคุณเป็นนักวาดฝันนักจินตนาการนะคะเป็นคนที่ตั้งเป้าวางแผนแล้วหลายครั้งมันก็ล้มเหลวเพราะอะไรเพราะเราขาดความเชื่อมั่นในฝันของเรานะเรามีคนอิจฉา แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อเขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยต้อง เดินทางไกลออกจากบ้านย้ายไปอยู่ถิ่นฐานใหม่ๆ จะพบรักและคนรักก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์ในการให้คำแนะนำปรึกษา ดังนั้นราศีกุมบอกได้เลยว่าเดือนธันวาปีนี้นะก่อนสิ้นปีคุณจะ เรียกว่ามีโชคก้อนใหญ่เลยนะคะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะขอให้ชาวราศีกุมร่ำรวยกันทุกคน มาต่อกันที่ราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะอยากได้อะไรก็ได้ค่ะ หลังจากที่พลาดมาหลายอย่างแล้วนะคะ บุญกุศลของคุณจากการให้การช่วยเหลือผู้อื่นไม่สูญเปล่านะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางใกล้ๆนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะ แล้วก็ให้ทำบุญเพิ่มเติมด้วยการปล่อยปลาเท่าอายุของคุณนะจะช่วยเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภอีกทีหนึ่งคุณจะได้รับข่าวคราวจากคนไกลนะคนเก่าๆที่เคยห่างหายไปจากคุณเนี่ยจะติดต่อมาอาจจะเอาเงินค่าหนี้มาคืนคุณ หรือเคยติดค้างอะไรคุณก็จะนำมาให้ นะคะเป็นช่วงพีคเลยในชีวิตเลยในช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ ในเรื่องครอบครัวเรื่องความรักหรือว่าการคบหากับเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆการงานคุณตัดสินใจอย่างหนักเลยในช่วงเดือนธันวาอาจจะเจอปัญหาครั้งใหญ่นะคะแต่ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณฝันนะคะเป็นโชคลาภลาภลอยนะเป็นแบบว่าหยิบย่อยนะคะไม่ได้แบบมากมายเหมือนราศีกุมแต่ก็พอ ให้คุณได้ชื่นใจนะคะ มาดูต่อกันที่ราศีกันนะคะ ราศีกันมีเกณฑ์เดินทางไปหาทรัพย์อยู่ข้างหน้าลาภลอยรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะหนทางข้างหน้าเรียกว่าถ้าเดินทางออกไปเนี่ยก็จะไปเจอทรัพย์ หรือโชคลาภนะคะก็คือ ในด้านคุณจะได้โชคเกี่ยวกับการงานของคุณนะหรือว่าการติดต่อเจรจาจะเป็นในหน้าค้าขายที่ดินหรือการขายทรัพย์หรือว่า ซื้อสลากไว้นะคะหรือให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ได้นะให้ซื้อเลขที่ถิ่นฐานของคุณก็คือบ้านเลขที่ของคุณนะคะ ที่คุณอยู่อาศัยหรือยานพาหนะของคุณก็คือรถที่คุณขับนั่นเองนะคุณจะมีโชคมาจาก สิ่งที่ใกล้ตัวคุณสิ่งที่คุณใช้อยู่ประจำคุณเป็นคนที่สงสารคนคุณเป็นคนให้ชอบช่วยเหลือคนนะ แต่ว่าคุณทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะนั่นแหละคุณจะได้ลาภลอยจากสิ่งที่คุณใช้อยู่อย่างเช่นที่อยู่อาศัยของคุณบ้านเลขที่คุณหรือยานพาหนะก็ซื้อไปนะถ้าชอบเสี่ยงโชคนะคะคุณก็จะได้ ลาภลอยมาก้อนหนึ่งเหมือนกันคุณจะได้ของขวัญเซอร์ไพรส์จากคนที่ ใกล้ตัวคุณ นะคะจะเป็นของถูกใจเป็นของขวัญที่คุณอยากได้มานานจนลืมไปแล้วแหละว่าเคยอยากได้เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะจะแบบสดชื่นรื่นอุรมในอุราเลยแบบมีความสุขมากในช่วงธันวานะ อย่าเพิ่งเครียดกังวลไป นะคะ มาต่อกันที่ราศีตุลนะคะมาดูว่าโชคลาภของคุณอยู่ที่ไหนนะคะลาภลอยของคุณคุณจะได้จากไหนนะคะแน่นอนค่ะคุณจะได้โชคก้อนใหญ่มากนะราศีตุลเหมือนราศีกุมเลยนะคะก็คือลาภลอยก้อนโตนะคุณอาจจะได้จากการเสน่หาคุณอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่แต่คุณ นะคะคุณให้ตัวเองน้อยมากการให้ตัวเองเนี่ยคือคุณไม่ค่อยรักตัวเองมากเท่าไหร่ไม่ค่อยใส่ใจตัวคุณเองคุณให้คนอื่นได้หมดยกเว้นตัวคุณเองนะพอคุณให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้แบบที่คุณคาดหวังทำให้คุณเสียใจดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากมีโชคลาภอยากมีสิ่งที่ดีๆไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยรักตัวเองให้มากๆหันมารักตัวเองมาใส่ใจตัวเอง ตอนนี้นะคะคุณรู้สึกเหงาๆอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยนะคะแต่คุณจะได้อย่างเสียอย่าง ในเดือนธันวาเนี่ย หรือแม้กระทั่งปีนี้นะคะ คุณอาจจะเสียหลายๆอย่างไปอย่างเช่นเสียเพื่อนนะคะเสียความรู้สึกเสียใจเสียเงินไปแต่คุณจะได้ โชคก้อนใหญ่กลับมาแทนได้ลาภลอยหรือว่า ได้สิ่งที่คุณ ไม่คาดฝันว่ามันจะได้อย่างเช่น มีดวงนะคะลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยให้ซื้อเลขนะคะเลขที่คุณแบบดึงดูดใจคุณเลขที่คุณ ได้มาจากคนแปลกหน้านะคะหรือซื้อเลขจาก เหลือจากถาดลอตเตอรี่แล้วแบบว่าซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจซื้อนั่นแหละคุณจะมีโชคนะ คุณระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยด้วยนะคะในช่วงเดือนธันวาปีนี้ นะคะหรือเดือนธันวาเขาเรียกว่ามันเป็นทุกขลาภก็คืออาจจะได้เงินมาแต่ว่าอาจจะเจ็บป่วยอาจจะหมดเงินไปกับการรักษาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็ให้พี่หมอควีนแนะนำว่าให้ไปทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยการถวายพระประจำวันเกิดของคุณตัวคุณเองเพื่อเสริมด้านเสน่ห์ด้านโชคลาภให้คุณเป็นที่รักของผู้คนยิ่งเราขาดการดูแลเอาใจใส่ตัวเราเองเราปล่อยปละละเลยนะเรานอนดึกเราพักผ่อนน้อยเราอาจจะชอบการเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแบบตามคนอื่นได้แต่เราไม่ตามเสียงหัวใจตัวเราเองนะดูค่ะเราขาดการดูแลเอาใจใส่ตัวเราแล้วเราก็จะมาเศร้านะ เราหมดเงินหมดทองเยอะไปกับสิ่งที่ล่อตาล่อใจเรานะคะทีนี้มาเริ่มต้นใหม่เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะมีโชคลาภได้เนี่ยคุณจะต้องรักตัวเองก่อนนะเพื่อเสริมดวงชะตาเราให้มันดีนะอะไรที่ผ่านมาแล้วในอดีตที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์กังวลหรือหมดเงินหมดทองอะไรไปต่างๆเนี่ยที่คุณเสียเขาเรียกว่า เสียความรู้สึกไปเนี่ยคุณจะได้กลับมาแทนนะลองดูนะคะวันที่1กับวันที่16นะ1พี่หมอควีนจะบอกเลยว่า ราศีตุลวันที่จะนำความเฮงมาให้คุณมี1 5นะ9 11 19และ29ค่ะเป็นวันมหามงคลของคุณคุณลองดูนะคุณรีบไปทำบุญด้วยการ ถวายพระประจำวันเกิด นะ ประจำตัวคุณนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภปีหน้าเนี่ยมันจะได้แบบมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาอะไรที่มันติดขัดอยู่ให้คุณไปทำใช่นะคะ แล้วคุณจะได้ เงินก้อนมาก้อนหนึ่งนะคะเป็นเรียกว่าโชคที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองนะแต่คุณจะต้องไปทำบุญสะสมเพิ่มเติมก่อนนะเพื่อเปิดดวงชะตาของคุณเองนะคะ มาดูต่อกันนะคะราศีธนูราศีธนูเนี่ยจะได้เรียกว่าจะได้โชคลาภจากคนรักนะ จะได้โชคลาภจากคนรักจะได้เงินก้อนโตจากการเสน่หาของคนที่คุณรักนะคะหรือว่าทรัพย์สมบัติ เงินทองนะครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขราศีธนูเนี่ยนะคะในช่วงธันวาปิดท้ายเลยได้โชคซ้ำโชคซ้อนนะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะสำหรับคนที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะ ให้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปนะอย่างเช่นชุด5ใบไปเลยหรือชุดคู่2ใบก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าคุณจะต้องมีใจในการที่จะชอบการเสี่ยงโชคด้วยนะไม่แนะนำให้ทุกคนต้องแบบทำตามพี่หมอควีนบอกแต่ตามไพ่เขาบอกว่าคุณมีดวงชะตาที่มีเกณฑ์ได้รับโชคจาก สองทางก็คือทางคนรักของคุณ และทางการเสี่ยงโชคนั่นเองนะเรียกว่าได้ double เลยนะคะ แล้วคุณเนี่ยให้ซื้อเลขประจำวันเกิดของคุณ เลขอายุหรือพ.ศ.เกิดของแฟนคุณนะคุณจะมีโชคลาภลาภลอยมาแบบนี้นะคะก็ลองนำไปซื้อไปเสี่ยงโชคดูนะ การซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะพี่หมอควีนจะบอกว่าทุกคนคาดหวังถูกรางวัลที่1กันใช่ไหมคะหรือว่ามีโชคถูกเลขท้าย2ตัว3ตัวเนี่ย แต่ถ้าเราบอกกับตัวเราว่าเราดวงไม่ดีเราซื้อไม่เคยถูกเราไม่มีดวงแต่เราไปซื้อเนี่ยมันจะไม่มีนะมันจะไม่มีดวงไม่ถูกแบบที่ปากเราพูดเวลาเราจะซื้ออะไรก็ตามแต่เราจะเสี่ยงโชคอะไรให้เราบอกตัวเองว่าเราเป็นคน โชคดีเป็นคนมีโชคเป็นคนโคตรดวงดีให้คุณใส่โปรแกรมใส่สมองของคุณไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนคุณจะต้องสร้างความเชื่อเหมือนคุณไปหาขูดหาเลขเด็ดหรืออะไรเงี้ยราศีธนูจะชอบสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับความมหัศจรรย์ นะปาฏิหาริย์แฟนซีชอบดูดวงชอบให้ความรู้ผู้อื่นให้คำแนะนำมีเสน่ห์มีความเจ้าชู้นิดๆนะใจกว้างใจดีซื่อสัตย์ซื่อตรง ชอบอิสระ ถ้าผู้หญิงก็มักจะมีคู่ต่างชาตินะมีแฟนต่างชาตินะแล้วก็ มักจะได้เดินทางมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะส่วนผู้ชายก็จะแบบว่า ชาวราศีธนูก็จะแบบมีเสน่ห์โดดเด่นดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราเนี่ย มีสร้างความเชื่อในสิ่งที่ดีๆด้านดีๆลงไปเนี่ยโปรแกรมจิตเราบ่อยๆ นะแล้วเรา ทำอะไรให้ใจเย็นอย่าใจร้อนเราก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าราศีอื่นเลยเพราะดวงชะตาเรามันอยู่ในช่วงสิ้นปีกับการเริ่มต้นปีใหม่ซึ่ง ดวงดาวของราศีของเราเนี่ยจะดูโดดเด่นที่สุดมันจะมีพลังงานของพระอาทิตย์พระจันทร์เหมือนหยินกับหยางนะคุณจะต้อง สร้างพลัง ความเชื่อให้กับตัวคุณเองคุณถึงจะดึงดูดโชคลาภเงินทองไหลเข้ามา ขอให้ชาวราศีธนูเดือนธันวานี้ จงมีโชคมีลาภก้อนโตมีเงินทองไหลมาเทมานะคะให้คุณสมหวังในทุกสิ่ง ขอให้โชคดีอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่หมอควีนนะคะถ้าชอบก็สามารถแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะคะขอให้โชคดีค่ะร่ำรวย อย่าลืมนะคะโชคอยู่ที่ อายุแฟนคุณเลขท้ายพ.ศ.เกิดแฟนคุณที่เกี่ยวข้องกับแฟนคุณ นะคะจะเป็นเลขของโชคลาภรออยู่ตรงนั้นนะถ้าใครมีโชคมีลาภมีอะไรสิ่งดีๆอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่หมอควีนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ